พอภาวะของโควิดเนี่ยคนตกงานทั้งประเทศ จะทำยังไงให้เข้าถึงเด็กทั้งประเทศได้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง หก ปีถ้วนหน้าก็จะตอบโจทย์ เวลาที่เกิดวิกฤตขึ้นนะคะ คนที่เปราะบางที่สุดควรได้รับการดูแล แต่รัฐบาลก็ยังไม่มีมาตรการใดๆ ที่จะออกมาเพื่อการคุ้มครองเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีให้เป็นรูปธรรม รัฐบาลประกาศว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านของเด็กที่ยากจนเนี่ยก็คือไปอยู่ในห้องเช่า ไปอยู่ในสลัม ไปอยู่ในกองขยะ ไอ้การที่เขาต้องถูกกักขังไปไหนก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่เล่นก็ไม่มี อาหารก็ไม่มี มันก็ส่งผลต่อเรื่องสมองเด็กด้วย ถ้าย้อนกลับไปถึงเด็กทั่วประเทศก็คงเช่นเดียวกัน ที่เด็กอ่อนในสลัมเนี่ยมีอยู่ สี่ แห่งนะคะ แล้วก็เด็กประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนนั้นกลุ่มที่เข้ามามาในศูนย์เด็กเล็กหรือมาสถานดูแลเด็กเป็นค่อนข้างเป็นครอบครัวที่ยากจน สอดคล้องกับ ที่ต้องมาเจอวิกฤตจากปัญหาของโควิดด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าพ่อแม่เด็กของเราเนี่ยตกงานนะคะ ตกงานไม่มีรายได้ไม่มีอาชีพ ว่าเขาก็จะเป็นลูกจ้างในร้านอาหาร ไปเป็นกรรมกรก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมถึงเป็นพนักงานรับจ้างทั่วไป มันก็ไม่มีการเปิดขายของก็ไม่ได้ ขับวินก็ไม่มีใครนั่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็วิกฤตต่อต่อเศรษฐกิจของครอบครัว คิดว่าเศรษฐกิจของครอบครัวนี่มันล้ม
คือแม่พักอยู่แถวนี้แม่แม่ส่งน้องมาที่มูลนิธิเด็กอ่อนเสือใหญ่ ตั้งแต่ประมาณเจ็ดเดือนนะคะประมาณเจ็ดเดือนเพราะว่าแม่ทำงานด้วยก็คือก็ให้น้องมาอยู่ที่มูลนิธิแม่จะได้มีเวลาในการไปทำงานนะคะแต่หลังจากที่โควิดมาแม่ก็คือ ต้องพาน้องไปทำงานด้วย เราก็ต้องเกรงใจเขาว่าเออเราพาลูกมาทุกวันแต่ว่ามันมันด้วยความจำเป็นเราเราจะต้องพาน้องมาด้วยเพราะว่าไม่มีใครเลี้ยง ปีนี้โควิดมาหนัก คือสิ้นสิ้นเดือนนี้บริษัทแม่เจอวิกฤตก็คือคือทางบริษัทเนี่ยเขาจะ คาดว่าอาจจะปิดตัวปิดกิจการละ คือเดือนหน้าแม่ก็คือไม่ได้ไปทำงานแล้วโรงเรียนก็ยังไม่เปิดแม่ก็ต้องหยุดงานเพื่อจะดูแลน้อง ก็ต้องรอรอว่าโควิด จะ หายไปเมื่อไหร่ถ้าโควิดหายแม่ค่อยไปหางานใหม่อีกทีนึงนะคะ
เราทำงานกับเด็กเล็กใช่ไหมคะนั้นเด็กสามเดือนถึงห้าปีเป็นครอบครัวเปราะบางหมดเลยนั้นสิ่งที่เราช่วยนะเราเป็นองค์กรภาคเอกชน แล้วก็เชื่อมกับผู้บริจาคในสังคมเนี่ยเข้ามาช่วย จะเป็นโมเดลรูปแบบหนึ่งว่า ถ้าเราเราทำงานลักษณะนี้ช่วยเด็กรอดชีวิตไปนะคะ มีนมนมทานทุกมื้อมีอาหารแจกถุงนึงที่มีข้าวสารที่จะดูแลเด็กได้ตลอด สี่ เดือนนี้ถุงยางชีพได้มาจากการบริจาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่คือการลงทุนเพื่อเด็กขององค์กรการกุศลและภาคประชาชนที่เข้ามาช่วยค่ะ ก็อยากจะเห็นรัฐบาลที่จะต้องมาลงทุนเพื่อเด็กเล็กนะคะ ซึ่งไม่ใช่ภาวะปกติด้วย เป็นภาวะที่วิกฤตของชีวิตเด็กวิกฤตของประเทศ แล้วก็วิกฤตของโลกด้วย อยากให้ประเทศไทยแสดงศักยภาพของของประเทศนะคะ ในฐานะกลไกภาครัฐบาลเข้ามาคุ้มครองเด็กให้เร็วที่สุดนะคะ อาจจะบอกว่าให้เงินเยียวยาแล้วใช่ไหมคะ ให้เงินเยียวยาให้เป็นครั้ง ครั้งละพันห้า สองพัน สามพัน แต่ว่าการให้เด็กเนี่ยมันให้เป็นครั้งไม่ได้ ตัวอย่างการให้ถุงยังชีพของเราก็เหมือนกัน เราให้ถุงยังชีพทุกสัปดาห์ ให้นมทุกสัปดาห์ นั่นคือความต่อเนื่องต้องกินทุกวัน ต้องอิ่มทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้เงินอุดหนุนถ้วนหน้ามันจะได้เป็นทุกเดือน อย่างน้อยพ่อแม่มั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีเงินหกร้อยบาทสำหรับการดูแลสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกค่ะ คืออยากเห็นเรื่องของการเข้ามาปกป้องชีวิตก่อนนะคะ ปกป้องสุขภาพของเด็กก่อน และขณะเดียวกันเนี่ยการเดินต่อของเด็กในสเต็ปต่อไป ก็คือการเจริญเติบโต การได้อาหารได้สุขภาพจากการเทศบาลเนี่ยให้ทุกคนหกร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ อัตราการทอดทิ้งเด็กก็จะน้อยลง ไม่ต้องพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ได้ก็ยังรู้สึกว่าอ๋อมีเงินหกร้อยสำหรับการลงทุนจากรัฐบาล ก็อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้เห็นเร็วๆด้วยค่ะ มันผ่านมาอย่างหนักที่สี่เดือนแล้ว เด็กก็ตายให้เห็นแล้ว เด็กก็ติดเชื้อให้เห็น พ่อแม่เด็กก็จากไปแล้ว เด็กกำพร้าก็ก็ทำให้เห็นแล้วค่ะ อยากเห็นความ การที่รัฐบาลได้ตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวข้องกับ มนุษย์ตัวน้อยๆคนหนึ่งให้เขามีชีวิตรอดได้ แล้วก็เติบโตได้ในภาวะสงครามของโรคร้ายที่เราต้องเจอกันทุกคนค่ะ